หลายครั้งเวลาเราพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ส่วนใหญ่นั้นมักจะมุ่งเน้นไปหาคำตอบกันที่ว่าธุรกิจนั้นเนี่ยมีโมเดลการหารายได้กันอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการจัดการอย่างไร มีการเติบโตในรูปแบบไหนกันบ้าง แต่อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญค่ะ ก็คือเบื้องหลังนะคะ การขับเคลื่อนธุรกิจบนกฎระเบียบกฎเกณฑ์กติกาต่างๆ วันนี้นะคะทีน่าจะพาทุกท่านมาพูดคุยกันค่ะ กับคุณเพียงพนอบุญกล่ำ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักงานกฎหมายบริษัทปตทจำกัดมหาชน ว่าทีมงานด้านกฎหมายนั้นมีส่วนสำคัญในการผลักดันและขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้อย่างไร อยากให้คุณเพียงพนอเล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนจะมาเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะ ด้านกฎหมายที่ปตทเนี่ยคุณเพียงพนออยู่ในสายกฎหมายมายาวนานมากนะคะทำอะไรส่วนไหนมาบ้างแล้วมาดูแลด้านกฎหมายที่นี่ได้ยังไงบ้างคะ
มาอยู่ที่ปตทเนี่ยครบ ห้า ปี
อืม
ตอนนี้ก็ ห้า ปีกันนิดๆ เดือน สอง เดือนนะคะแต่ว่าประสบการณ์ทำงานจริงๆเนี่ยคือ สามสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นแปลว่าอยู่ข้างนอกมาแล้ว สามสิบ ปี
โอ้โห
นะคะก็ก็ถือถือว่ายาวนาน แล้วก็ที่จริงก็คืออยู่ในสายที่ปรึกษามาตลอด
ค่ะ
สี่ ปีกับ accounting firm นะคะปัจจุบันคือ
อืม
เค พี เอ็ม จี กับ พี ดับเบิลยู ซี
ค่ะ
แล้วก็อีกเกือบ สามสิบ ปี ยี่สิบเก้า
อืม
ปีคืออยู่ law firm นะคะก็ Baker McKenzie สี่ ปี แล้วก็สำนักงานซึ่งสมัยก่อนคือ White and Case ซึ่งเป็น Bangkok Office ของสำนักงานที่นิวยอร์กจาก White and Case เนี่ยก็ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นวีระวงศ์ชินวัตรเพียงพนอนะคะ
ค่ะ
ดับเบิลยู ซี พี ปัจจุบันก็คือวีระวงศ์ชินวัตร and Partners
อา
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า สามสิบ ปีกับการทำหน้าที่ของที่ปรึกษาอิสระ
ค่ะ
แล้วก็ ห้า ปีกับปตทค่ะ
โอ้โหยาวนานมากนะคะ แต่ทีนี้ในแวดวงกฎหมายเขาก็จะมีเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะด้าน
ค่ะ ค่ะ
คุณเพียงพนออยู่ในความเชี่ยวชาญด้านไหนในช่วงการเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายคะ
ค่ะก็คิดว่าสองด้านนะคะ คืองานด้านตลาดทุน
ค่ะ
เรียกว่าเป็น Capital Market Lawyer นะคะเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ออกหุ้นออกหุ้นกู้นะคะกับอีกด้านหนึ่งคือ
อา อืม
เอ็ม แอนด์ เอ การซื้อขายควบรวมกิจการแล้วก็ Take Over
อือฮึ
แล้วก็ข้อโชคดีก็คือ สี่ ปีแรกของการทำงานเนี่ยเคยอยู่ Accounting Firm แล้วตอนที่ไปอยู่
อืม
Baker ก็ยังทำเรื่องภาษี เพราะฉะนั้นก็เรียกว่ามี
ค่ะ
background เป็น tax lawyer ด้วย
ครบเลยนะคะสำหรับองค์ประกอบในการขับเคลื่อนธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในบทบาทของการเป็นที่ปรึกษานะคะในบริษัท
อืม
law firm
อืม
กับการมาเป็นดูแลด้านกฎหมายใน corporate ขนาดใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วบทบาทและหน้าที่แตกต่างหรือว่ามันเหมือนกันตรงไหนยังไงบ้างคะคุณเพียงพนอคะ
ค่ะถ้าสมัยก่อนก็คิดว่าอาจจะถือว่าต่างกันเยอะนะคะ
อืม
หลายคนฟังแล้วอาจจะแปลกใจถ้าพี่จะบอกว่าการเป็นที่ปรึกษากฎหมายภายในบริษัทโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่แบบปตทเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น General Counsel
อืม
ให้ดีเนี่ยยากกว่าการเป็น Partner ใน law firm
โอ้
ทำไมถึงยากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีความอิสระความเห็นเราคือความเห็นนะคะ แล้วก็ที่จริงก็คือลูกความเขาอาจจะเชื่อเราไม่เชื่อเราหรือว่า
อืม
ตัดสินใจแบบเราหรือเขาก็มีแนวทางของเขานะคะ ก็ก็ถือว่า
อืม
เราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ แต่พอเรามาอยู่ตรงนี้ซึ่งมันเป็นทั้งตำแหน่งผู้บริหารด้วย
ค่ะ
เป็นที่ปรึกษากฎหมายภายในด้วยเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจธุรกิจ
อืมอืม
แล้วเราก็เริ่มมีสองบทบาทนะคะ
อืม
ก็คือบทบาทในฐานะที่เราเรียกว่าเป็นคู่คิดเป็นพันธมิตรทางธุรกิจเป็น business partner
ค่ะ
ในขณะที่อีกบทบาทหนึ่งเรียกว่าเป็น gatekeeper
อืม
ก็เป็นเหมือนผู้รักษาประตู <laughs> เพื่อไม่ให้ องค์กรหรือว่าไม่ให้คนของเราเนี่ยทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะมันก็เลยกลายเป็นบทบาทสองบทบาท
อืม
แล้วก็เป็นผู้บริหารก็ต้องร่วมตัดสินใจด้วย
ค่ะ
มีโครงการมี การดำเนินการต่างๆเราก็ต้องร่วมตัดสินใจไปด้วย
อืม
ก็ถึงบอกว่า จริงๆสำหรับพี่เนี่ยพี่ว่ายากกว่านะคะ
โอ้
ก็สนุกคนละแบบ แล้วก็ท้าทายคนละแบบค่ะ
ค่ะ เออ เนาะอย่างที่คุณเพียงพนอได้เล่าให้ฟังเลยนะคะว่าความท้าทายของการเป็นที่ปรึกษา
อืม ค่ะ
ด้านกฎหมายคือการให้ความเห็นนะคะจะ
ค่ะ
execution อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องของผู้บริหารแต่ณวันนี้ในบทบาทที่เราเข้ามาเป็นทั้งผู้บริหารด้วยแล้วก็ที่ปรึกษาด้านกฎหมายภายในของบริษัทด้วยคือเราต้องร่วมตัดสินใจด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถามต่อว่าแล้วขอบเขตของความรับผิดชอบนะคะในบทบาทของการที่เราต้องเป็นทั้ง business partner นะคะแล้วก็เป็นทั้งแบบที่ปรึกษาด้านกฎหมายของทั้งองค์กรเลยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไงบ้างคะคุณเพียงพนอคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆเราก็เราก็เป็น พนักงานคนหนึ่งนะคะเป็นผู้บริหารคนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราร่วมตัดสินใจ
อืม
ก็คงจะต้องบอกบอกว่าเอ๊ะที่พี่บอกว่ายากเนี่ยนะคะ เพราะว่า เราเองก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องของการทำธุรกิจด้วย เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องฝึกนะคะ จริงๆต้องบอกว่าความยากไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษากฎหมายหรือว่าอยู่ภายในก็ตามเนี่ยเราต้อง
อืม
สอนหรือว่าเทรน ทีมงานของเราเนี่ย
อืม
ให้วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ก็คือมีทั้งวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียนะคะ มีทั้งวิเคราะห์ในเรื่องของความเสี่ยง เราก็หาจุดที่มันสมดุล ไอ้จุดที่มันสมดุลนี่แหละค่ะที่ที่เรียกว่ามันเป็นมันเป็นจุดที่ยาก
อืม อา
นะคะ เพราะฉะนั้นขอบเขตการทำงานของเราเนี่ยต้องบอกว่าในองค์กรแบบปตทเนี่ยคล้ายๆ
ค่ะ
law firm เลยค่ะคล้ายๆสำนักงานกฎหมายเลย
อืม อืม
เราก็มีนักกฎหมายประมาณ สี่สิบห้า คน
โอ้โฮ
จริงๆแล้วใหญ่อาจจะใหญ่กว่า law firm หลายที่นะคะเราก็มีงานทุกๆด้าน มีทั้งเรื่องเราก็ดูเรื่องกฎระเบียบนะคะดูสัญญาทางพาณิชย์รายวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
มีหลายเรื่องที่เราก็ไม่ได้ส่งให้ที่ปรึกษาดู
อืมๆ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นงานเรียกว่าดีลขนาดใหญ่ อันนี้เราต้องพึ่งพาเขาละ เพราะว่ามัน มีทั้งเรื่องร่างสัญญาเจรจามีทั้งเรื่อง
อืม
diligence ตรวจเอกสาร อย่างธุรกรรมที่พี่บอกนะคะสมมุติว่ามีการออกหุ้นกู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันอันนี้เราก็ต้องอาศัย
อา
แล้วก็ทำงานร่วมกับที่ปรึกษาภายนอกอันนั้นก็ก็เรียกว่าเป็นบทบาทที่ที่เสริมกันแล้วกัน
อื ม ๆ ๆ
ทีนี้มันไม่ใช่ว่าทุกเรื่องเนี่ยเราจะต้องหรือว่าบางเรื่องเราก็รอไม่ได้นะคะบางเรื่องเราก็ต้อง
ค่ะ
handle ข้างใน เช่น
อืม
เราก็เป็น เหมือนกับที่ปรึกษา
อืม
กฎหมายของคณะกรรมการอยู่ในตัวนะคะเพราะว่า
อืม
บอร์ดก็มีประชุมก็ไม่ทราบว่าจะมีประเด็นกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องในเวลาใด
ค่ะ
เราก็ ต้องต้องคอยดูนะคะว่าเออเรื่องนี้มันมีประเด็นแบบนี้แบบนี้หรือว่า
อืม
เรื่องนี้ควรจะเดินแบบนี้ตามกรอบกฎหมายนะคะก็เรียกว่าก็ก็เป็นหน่วยงานที่ที่พร้อมจะให้บริการอยู่ข้างในด้วย
อืม ค่ะ แน่นอนค่ะว่าพอมองในมุมของปตทเองต้องบอกว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่มากนะคะ และในยุคนี้เนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างพลังงาน พฤติกรรมผู้บริโภคก็ปรับเปลี่ยน ซึ่งแน่นอนมันทำนำมาซึ่งเรื่องของการปรับตัวของปตทด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความท้าทายในบริบทของกฎหมายกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆซึ่งมันมีเรื่องใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ยคุณเพียงพนอมองเรื่องนี้ยังไงแล้วเราเตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆปตท.หรือว่าองค์กรพลังงานแบบปตท.เนี่ยก็เจอเรื่อง disruption
อืม
นะคะ disruption เนี่ยมันมาก่อนโควิดด้วย
อืม
ซึ่ง ก็ต้องถือว่าแม้จะเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยปตท.ก็ปรับตัวเองค่อนข้างเร็วนะคะว่าเตรียมตัวเองทำให้ ไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็ตามเนี่ยเราก็เรียกว่าประคองตัวอยู่ได้ไม่กระทบนะคะก็
อืม อืม
นอกจากเรื่อง disruption ทางเทคโนโลยีแล้วเราก็จะเห็นได้ว่ามีเรื่องพลังงานสะอาดมีเทคโนโลยีมีอะไรต่างๆใหม่ๆเข้ามา เกิดโควิดนะคะเกิดภาวะโลกรวนใช่ไหมคะ
อืม
ก็ยิ่งทำให้เรายิ่งต้องปรับตัวใหญ่เลย อะไรคือ Future Energy ตอนนี้เขาประชุมกันเรื่องโลกร้อนอยู่ที่อียิปต์ใช่ไหมคะนี่คือพลังทิศทางพลังงานสะอาดที่เราจะต้องเดินไป
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ Beyond เนี่ยก็เราเข้าสู่ธุรกิจ Life Science เพราะฉะนั้นก็จะได้ยินเรื่องของ อี วี ก็ดีนะคะเรื่องของการเข้าไปลงทุนในธุรกิจ พวก Pharmaceutical พวก Life Science ต่างๆของเรา Plant Based นะคะเพราะฉะนั้นถามบอกว่าต้องปรับตัวไหมแน่นอนว่าพนักงานก็ต้องปรับตัวแล้วก็ทีมกฎหมายก็ต้องปรับตัว
อืม
ธุรกิจใหม่ๆสมัยก่อนเราอาจจะทำพวกสัญญา แต่งตั้ง dealer ปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะซื้อขายแก๊สตอนนี้ไม่ใช่แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เรื่องใหม่ๆสำหรับสำหรับธุรกิจใหม่ๆที่เราไม่เคยมีความรู้หรือไม่เคยทำมาก่อน
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่เราต้อง เรียกว่าต้อง train คนของเราให้
อืม
เข้าใจธุรกิจนะคะ
อืม
ปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ โอ้โห ชอบที่คุณเพียงพนอบอกว่าตาม vision เนาะของทางองค์กรพลังงานแห่งชาติอย่างปตทที่บอกว่าเราตอนนี้ไม่ใช่แค่ด้านพลังงานอย่างเดียวละ
ค่ะ อ่า
เรากำลังจะเดินมุ่งหน้าสู่การเป็น Future Energy and Beyond นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็เลยทำให้ขอบเขต
ค่ะ
ของการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการของเราอ่ะมันกว้างมากขึ้นเยอะมากกว่าเรื่องของพลังงาน
ค่ะ อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าและด้วยบริบทของข้างนอกที่มันเปลี่ยนไปเยอะนะคะกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆก็เปลี่ยนตามมานะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการควบคุมดูแลแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งใหม่ด้วยนะคะที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าฝั่งของกฎหมายเองในฐานะที่เป็นทั้ง
อืม ใช่ค่ะ
gatekeeper แล้วก็เป็นทั้ง business partner เราก็ต้องเคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็
ใช่
ดูแลหน้าประกบหลังนะคะให้ทันท่วงทีในทุกๆ
ใช่ค่ะ
business unit ที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ในภายใต้ปตทยุคใหม่ด้วยนะคะขออนุญาตแอบถามนิดนึงค่ะว่าเราในการทำงานที่ต้องบอกว่าพอเป็นบริบทเรื่องของงานกฎหมายนะคะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหงานมันท้าทายมากเลยปกติมีการบริหารจัดการความเครียดยังไงบ้างคะคุณเพียงพนอคะ
ค่ะ อืม ก็เอ่อคล้ายๆเรื่องการทำงานนะคะ
อืม
เอ่อส่วนตัวคิดว่าการดำเนินชีวิตเนี่ย มันต้องหา balance มันมันต้องมีสมดุลนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อที่จริงเพิ่งกลับมาจากการทริป เอ่อต่างประเทศ <laughs> กับครอบครัวเอ่อก็ไปประมาณสิบวันนะคะไปเยอรมันไปเอ่อสวิสแล้วก็ไปฝรั่งเศสนิดหนึ่งนะคะเอ่อช่วงที่ติดกับเยอรมัน
อา อ๋อ อืม ค่ะ
เอ่อเป็นคนชอบเที่ยว
อืม
ชอบชอบเดินทางมากเอ่อเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งในการทำงานก็ชอบนะคะเดินทางไปทำงานไปประชุมอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เคยเอ่อรู้สึกแบบเดือดร้อนลำบากเลยชอบเพราะว่าได้เห็นโลกกว้าง
ค่ะ
เอ่ออีกเรื่องที่ชอบคือชอบอ่านหนังสือ
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกมันมันมีบางเรื่องคือคือการเป็นนักกฎหมายมันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะเราจะวิเคราะห์ทุกเรื่องด้วยด้วยเหตุด้วยผลนะคะคล้ายๆแบบเหมือนเอ๊ะสาเหตุมันคืออะไรแม้กระทั่งมันมันไม่มีชีวิตใครที่แบบไม่มีปัญหาไม่เจออุปสรรคไม่เจอความผิดหวังนะคะแต่เราก็จะค่อยๆมากลั่นกรองเพื่อแบบเออเหตุมันคืออะไรนะเรามีทางออกยังไงบ้างถ้าเราไปทางนี้เนี่ยผลมันคืออะไรแล้วก็มาเวทข้อดีข้อเสียนะคะเพราะฉะนั้นส่วนตัว
ม อืม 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 อืม
คิดว่าเห็นว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีสมดุล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทุกทุกด้านมันจะต้องเราต้องสามารถบริหารจัดการได้
แต่ทีนี้ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายกับคุณเพียงพนอค่ะว่าแน่นอนว่าหลายคนมองคุณเพียงพนอว่าเป็นผู้บริหารหญิงเก่งหญิงแกร่งนะคะที่เติบโตในสายการทำงานและที่สำคัญสามารถ
อืม อืมอืม อืม
balance ชีวิตในครอบครัวได้อย่างลงตัวด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าให้คุณเพียงพนอมองย้อนกลับไปอะไรคือ คีย์สำคัญกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราลงตัวและประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ น่าจะน่าจะเป็นเรื่องตอนนี้ฝรั่งเขาก็มีเรื่อง คำพูดตรงนี้นะคะว่าเขาพยายามวิเคราะห์ว่าอะไรนะที่จะทำให้คนแบบประสบความสำเร็จนะคะ คิดว่าสองอย่าง
อืม
ข้อแรกก็คือ grit นะคะ G R I T
อืม
ความอึดความอดทนความไม่ย่อท้อความมุ่งมั่นนะคะรวมอยู่ในคำนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราก็เราก็เคยล้มเราก็เคยผิดหวังแล้วก็ชอบบอกเสมอว่าชีวิตที่แบบมีแต่ อะไรนะคะโรยด้วยกลีบกุหลาบช่างเป็นชีวิตที่น่าเบื่อนะคะชีวิตที่มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยหนึ่งคงไม่มีนะคะแต่ว่ามันคงจะเป็นชีวิตที่น่าเบื่อเพราะว่าเราจะไม่ได้เรียนรู้สองคือ
อืม อืม อืม
growth mindset ค่ะคือเราต้องเอ่อไม่ไม่เป็นน้ำล้นแก้วนะคะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ว่าเราใครจะยกย่องหรือเราจะมีตำแหน่งยังไงก็ตาม
อืม
ไม่ใช่ว่าเราหยุดการเรียนรู้เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องให้เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่เราไม่รู้มากกว่าเรื่องที่เรารู้พอเราเปิดใจแบบนี้นะคะ วันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันยังไม่ใช่หรือว่าเอ้ยเรายังทำเรื่องนี้ไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็เราก็ฝึกใหม่หรือว่าทำผิดไปแล้วพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะมีคนเราก็มีเออเริ่มมีเอ่อมีความผิดพลาดมี
อืม
mistake เป็นเรื่องปกติเราก็เรียนรู้เราทำแล้วไม่สำเร็จล้มเหลวผิดหวังก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเราก็มุ่งมั่นทำใหม่
อืม
ค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะ
สองเรื่องค่ะอยากทิ้ง keyword นิดนึงหลายๆคนอาจจะถามว่าคำไหนคือคำคำใหญ่ที่สุด
อืม
แล้วก็คำที่ตัวเองคิดว่ามีความสำคัญ ที่จริง core value ของปตท.เนี่ยคือคำว่า spirit นะคะ
อืม
ก็คงคงไม่มีเวลาที่จะขยายว่ามันคืออะไรแต่ว่าโดยสรุปก็คือเราต้องการให้ ดี เอ็น เอ ของคนของเราเนี่ยเป็นคนเก่งคนดีแล้วก็มีความรับผิดชอบ
อืม
T ตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะที่บอกว่าสำคัญคือ trust
อืม
จริงๆมันถ้าเราได้รับความไว้วางใจความเชื่อมั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นจากผู้มีส่วนได้เสียตรงไหนก็ตามพนักงานนะคะสังคม ชุมชนประเทศชาติ
อืม
นะพอเราได้รับความไว้วางใจซึ่ง ก่อนที่จะได้รับความไว้วางใจเนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้เขาไว้วางใจใช่ไหมคะมีความไว้วางใจมีความเชื่อมั่น
อา ค่ะ
นะคะก็อยากจะสรุปว่าคำว่า
อา
trust and respect เนี่ยมันเป็นคำที่สำคัญจริงๆมันจะทำให้เราทำงานง่ายเราไว้ใจใครเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำงานกับคนนี้มีความมั่นใจนะคะไม่ไม่ต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะเขาซื่อสัตย์ไหมหรือว่าเขาเจตนาเป็นยังไงมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ อืม อืม่อืมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปว่าอยู่บนแกนของการสร้างความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ความเชื่อมั่นให้กับทุกองคาพยพนะคะที่เกี่ยวข้องกับองค์กรเพื่อที่จะร่วมกันเดินหน้าไปยังเส้นทางที่จะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองวันนี้ขอบพระคุณคุณเพียงพนอเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันขอบพระคุณมากค่ะ
ใช่ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ